เสียงคนใต้นี่นะ
เชิญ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 
เพิ่งให้สัมภาษณ์มาเร็วๆนี้
ยังกลับไม่ถึง
สวัสดีครับ
โอ้โห
โอ้โห
เนี่ยไปกระถินเนี่ย
ศีรษะไม้ตู้ตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
มาถึงกันตอนไหนเนี่ย 5 ทุ่มโอ้โห
โอ้โหรวดเร็วว่องไว
มาถึง5 ทุ่มอ่ะ
5 ทุ่มพอๆกันพอๆกัน
ค่ะ ออกมาบ่ายสองครึ่งค่ะ
โอ้มากันทั้งหมดนี่พร้อมกันหมดเนี่ย
ครูมาถึง 4 ทุ่มครึ่ง
โอ้ยพวกเจ้านี่
ใช่ค่ะ
โอ
เร็วมากเลย
เอารถ
้
พอๆกันเลย
หกล้อมาค่ะ
เชิญเชิญ
อ๋อ 6 ล้อเหรอ
ใส่ข้าวมา5 ตัน
โอ้
หมดหรือยัง
แบบยัง
โอ้ย5 ตันเนี่ยใส่ท้องก็หมดแล้วเนี่ยพวกนี้
เอามากินเองไหม5 ตันเอามาเพราะเรามานี่เราก็ต้องกินข้าวเราก็เลยเอามากินเอง
กาว
ดูหุ่นแต่ละคน
ยกมือไหวแล้วค่ะ
ดีพึ่งตนเองได้ดีแหละ
กราบนมัสการค่ะ
กราบนมัสการครับ
อะไรไง
จะลงไปที่ สุราษฎร์ก่อนครับ ทางได้ทำทางใน สุราษฎร์ติดต่อจะเอาข้าวไปแจกให้ชาวบ้านกว่า500หลังคาเรือนนะ
อ๋อก็เลยหอบข้าวมาด้วย
ครับเสร็จแล้วจะลงไปนครต่อครับหลวงพ่อพื้นฟ้ารอรับที่นั่น ทาง นครน่าจะหลายเยอะอยู่ครับบางจุดจำเห็นบอกว่ายังท่วมยังเข้าไม่ถึงตรงนี้
เอา
นครบ้านนี้ฉันเองนะ
ไปแบกมาไว้บ้านลาด
แต่หมู่บ้านแถวบ้านนี้ฉันก็บอกก็กรีดยางได้แล้วค่ะ
นคร
แต่ก็จะไปแถวปากพนังเชียนใหญ่นะ ทางนู้นน้ำยังท่วมอยู่
โควิดกับธรรมชาติแปรปรวนนี่มัน จัดการคนสู้มันไม่ได้ ธรรมชาติแปรปรวนก็โอ้โหมันมาไม่บอกกันเลยวัด ธรรมชาติแปรปรวนนี่ แผ่นดินไหว น้ำท่วมทะลักปึ๊ด สลาตันปึ๊บว้ายพวกนี้ไวไม่เหมือนโควิดโควิดนี่โอ้โห ไม่รู้ปีไหนมันจะอยู่ยังไม่รู้เลยในโควิด แต่ไอ้เจ้าพวกนั้นน่ะมาแล้วไปมาแล้วไปจัดการปราบปึ๊ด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 นะ กวาดไปทีละเป็นมวลเลย ไอ้นี่ทยอยเก็บนะโควิดนี่ทยอยเก็บโอ้แต่แม่ก็เก็บหนักนะ ตอนนี้ อเมริกาตายวันละ 3,000 ใช่ไหม ใช่สิแต่วันละ 3,000 คน
อาจจะขึ้นแล้วครับ
อเมริกา ฮะ
เมื่อวานนี้ 3,000 วันนี้อาจจะขึ้นเป็น 4,000
ตายวันละ 3,000 อินเดีย โอ้โหกำลังเข้าโค้งชิง อเมริกา คืออินเดียมันก็อย่างอเมริกากับอินเดียมันคนละสุดโต่ง อันนึงมันเจโตอีกอันนึงมันปัญญา สองข้าง ปัญญา ที่จริงอ่ะอินเดียกับจีน แต่ทีนี้ไอ้ปัญญานั้นมันมาหาทางจีน มันเป็นพวกฉลาด ไอ้พวกนั้นพวกสมถะ อินเดียนะพวกสมถะ
พ่อท่านนะองค์ที่เสียชีวิตไปน้องของพ่อท่านนะ
อ๋อน้องอาตมาปีหนึ่ง
แล้วฮะ
ที่จริงห่างอาตมา17 ปีโอ้ย17 เดือน
17 เดือนก็ปี
นับกัน นับกันต้อง
5 เดือน
คือปฏิทิน เนี่ยเรื่องของการนับวันนับเดือนเนี่ย มันสับสนกัน
เปลี่ยนพอดี
มัน
เปลี่ยนพอดีปีนั้นเปลี่ยน
สับสนกันมันเปลี่ยน
เป็น จากเมษาเป็น
ที่จริง
มกรา
ห่างกัน17 เดือน
อืม
นะน้องชายอาตมา นับตามปฏิทินมันหมุนไปหมุนมาใน17 เดือน
อืม ปีกับ 5 เดือน
ก็ได้แหละว่าจริงๆก็คือ แม่นี่ว่าง17 เดือน
อ๋อ
ไปท้อง9 เดือน
อ๋อ
ท้อง9 เดือนก็อยู่ ก็อีก7 เดือน อีก8 เดือน สรุปแล้วจริงๆก็ ห่างกัน8 เดือน
โอ้ เป็ด
อยู่ในท้อง9 เดือนไง
โอ้
ก็เลยรวมแล้ว17 เดือน เพราะว่าแม่จะ มีคนโน้นก็ต้องคลอดอาตมาแล้ว
อ๋อ
อาตมาออกมาแล้วก็นับไปดิ
อืม
ใช่ไหมนับไปอีก8 เดือน ไม่ใช่ เท่าไรเมื่อกี้ว่า
8 เดือนถูก
9
9 ฮะ
แล้วครับ 8 กับ 9ถูกแล้วครับ
9 กับ 8 เป็น 17นะ
อ่า
เพราะ9นั้นมันอยู่ในท้อง แม่ก็ท้องว่างไป9ไง พอเริ่มท้องก็9 เดือนที่จะคลอดคนโน้น
อืม
คนโน้นคลอดออกมาก็7 เดือน
อืม
ห่างจากอาตมา7 เดือน
หน้าเหมือนกันนะ
ไปทำไมแก่มามันหน้าเหมือนกันเลยอาตมายังรู้เฮ้ยอาตมานี่หว่าอาตมาเห็นตอนแรกที่ท่านบินเก้าไอ้อันนั้นมา
หน้าเหมือนพ่อครูเลยยังเปิดไปในภาพ
ตกใจหมด
ทำไมเหมือนเรานี่หว่าเหมือนกันเลยทำไมเหมือนจังเลย
อ่า หน้าขาว แต่พ่อครูขาวกว่าแกนะ
ว่าท่านยัง ดูผิดเลย
นะ
อ่า
เห็นในเฟซ
ว่าท่านยังดูผิดเลย
อืม
อาตมาดูไปเลยเอ้ยนี่มันภาพเรา
หน้าเหมือน
เขาบอกไม่ใช่ดินะท่านธนบุตรโธ
อ่า
เหมือนอย่างเงี้ย
แต่ยิ้มก็เหมือนกันนะคะ
เหมือนกัน
ยิ้มเหมือน
แต่รู้สึกออกทางสายบูใช่ไหมคะ
บู
แม่มาว่าเลย
บูอย่างนั้นแหละเป็น
สไตล์นั้น
บูแต่ทีนี้มาประทางธรรมก็เลยบูไม่ล้างผลาญ
อ่า อ๋อ
บูแรงๆบูปุงปังปุงปัง
โอ้
เอาจริงเอาจัง
อืม แสดงว่าตอนสมัยหนุ่มๆวัยรุ่นวัยรุ่นนี่พอท่านก็ น้องคนนี้คงบู
ไม่ จากกัน
อ๋อ
ตั้งแต่อายุ12 13แล้วน้องคนนี้ไปเลยนะ
อ่ะ อืม อืม
เรียนแค่ม.2
อ๋อ
แล้วไม่เรียนต่อ ไปเลยไป ขับไปนู่นไปอยู่เมืองลาวเวียงจันทน์นั่น
อ๋อ ไปไกลมาก
ไป ทำมาหากินเลี้ยงตัวเองไปเก่งช่าง
อ๋อ
เก่งช่างไปอะไรเนี่ยจนอายุ30เลยค่อยกลับมา เจอ กลับมาเมาแอเลย
อ๋อ
ต้องมาโอ้โหต้องมา บูรณาการ
อืม
ดัดสันดานกว่าจะหายเมา
อ๋อ
ต้องโอ้โหแต่ที่เล่าไว้ในหนังสือก็มี
โอ้
กว่าจะหายเมา กว่าจะ หยุดได้
อืมตอนนั้นพ่อท่านก็ยังไม่ได้
พอหายเมาแล้วก็โอ้โหทำงานเก่งทำทุกอย่าง
โอ้ของคนก็ยัง อืม
ทำเมนูในนี้คือเป็นสารพัดช่างทำได้หมดอะไรจะมา บอกจะสร้างเรือรบ บอกว่าโอ้ไม่มาเอาไปสร้างทำไมเรือรบ
แล้วยังไงถึงไปบวชล่ะพ่อท่าน
ก็มันถึงเวลาคนเรามันมีเวลา
อ๋อ
เขาบารมีมามันก็มี
อ๋อ
ก็มาพอมาแล้วก็มาบวชให้อยู่ไปอยู่ไปอยู่ไปชักขึ้น อัตตาขึ้น
อืม
จะแยกเลย
อ๋ออืม
ก็บวชอยู่ได้หลายปีเหมือนกันแล้วก็แยกไป นะ แยกไปก็ไม่ยอมกลับเลยไปอยู่เมืองกาญได้ที่อยู่ตรงนั้น ก็ไปสร้างบารมีอยู่ตรงนั้นแล้วก็โอ้ยซ่อมในหมดใครต่อใครพึ่งหมด เขาก็เลี้ยงไว้ดิ
อืม บารมีท่านก็ไม่
บางคนย่านนั้นก็นับถือหมด
อืม
เสร็จแล้วก็ ถือตัวเอง ใหญ่กว่าใครหมดไม่มีใครเป็นพระพุทธเจ้าเลย พระพุทธเจ้าตำรวจก็ไปจับ
อืม
ขึ้นศาล บอกว่าใครจะเป็นทนายบอกเป็นทนายให้ตัวเอง อ้าวทนายให้ตัวเอง
ศาลตัดสินว่าไงครับ
ฮะ
ศาลตัดสินว่าไงครับ
ศาลก็ซัก ข้อความผิดคือตั้งตนเองเป็นพระพุทธเจ้า
อ๋อ
ความผิดคือตั้งตนเองเป็นพระพุทธเจ้า จริงๆแล้วเนี่ย มันจะเข้าข่ายพิบูล แต่พิบูลต้องมีคณะต้องมีบริวาร
อืม อ๋อ
แต่นี่ท่านไม่มีบริวาร ถ้ามีบริวารเลยนะไม่มีเลยไม่มีใครขึ้นด้วยสักคนไม่มีรู้ มีแต่ ประชากรท่านช่วย ทำงานให้รับใช้รับใช้ 100% น่ะ พอจับขึ้นศาล ผู้พิพากษาก็ซักไซ้ไล่เลียงต่างๆนานาแล้วบอก ท่านตั้งตนเป็นพระพุทธเจ้า อ้าวก็ตั้งตนเป็นพระพุทธเจ้าที่พระพุทธเจ้าใครไปตั้งให้ท่านอ่ะ
ถูก
ผู้พิพากษาก็งง ก็พระพุทธเจ้าใครตั้งให้ท่านท่านก็ตั้งตัวเองที่
อืม
อาตมาก็ตั้งตัวเองอาตมาเป็นพระพุทธเจ้า ผู้พิพากษาก็เออเว้ย ก็ต้องปล่อย เพราะจะเอาเข้าข่ายพิบูลต้องมีตีมีคณะมีภิกษุสมาชิกบริวารไม่ก็ไม่มี
อืม
คนเดียว ก็เป็นผู้เจ้าเขาก็ตีทิ้งว่าก็บ้า
อืม
ลงตัวเองว่าบ้าแต่ถ้าไม่ได้บ้า ถ้าอยู่ในข่ายเป็นคนดีเป็นคนช่วยคนไปทั้งหมดเลยถ้าเขาอยู่อย่างนั้นจากนั้นมาก็จนกระทั่งตลอดกาลไม่มีใครไปกลัวแวกันเลย เขาก็อยู่ของท่านอย่างนั้น จนถึงตั้ง ก็ยังมา นึกสะดุดอยู่บ้างเหมือนกันว่าทำไมต้องตายถูกรถชนตายไป ไม่น่าจะถูกรถชนตาย แม่โมคคลาก็ยังถูกฆ่าตายเนาะ ก็ต้องเอา วาระนี้
กลับมา
ได้ฟังเรื่อง
เดินทางไกล
<laughs> นะ คนอายุมากแล้วแก่แล้วนิทานมาก
ที่ กราบเสร็จก็ขอถ่ายรูปกับหลวง
โอ้นิทานนี่ประทับใจค่ะ
<laughs> คนแก่แล้วอายุแล้วมากแล้วนิทานมาก อ้าว งานนี้ก็รวมผลกันมาเหมือนกันเนาะ มันจะโนจากนี้กันพอสมควร ไวนะไม่ได้อันนั้นเลยนะมันก็ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ
ขอถ่ายรูปกับหลวงปู่หน่อยครับ
ถ่ายรูปปะเด็กๆ
ปุ๊บปั๊บ ถ่ายรูปอีกแล้วอ้าว ผอมหมดแล้วเนี่ยถ่ายรูปเนี่ย
ไปเด็กๆถ่ายรูป
ไปใครมาก็ถ่ายใครมาก็ถ่ายผอมหมดแล้ว
ถ่ายได้ไหมคะ
ทำไมจะไม่ได้แล้ว
ต้องถ่ายเนาะ
มันจะไป ยากอะไรโทรศัพท์ก็กดเข้าไป
เอาไปที่ยา ผู้หญิง
ถ่ายรูปเดี๋ยวนี้เนี่ยโอ้โหมักง่ายที่สุดเลยเพราะว่าถ่ายแล้วไม่ต้องล้าง ถ่ายไม่ต้องเสียฟิล์มไม่ต้องล้างอะไรโอ้โหถ่ายรูปเดี๋ยวนี้มันมักง่ายที่สุดเลย
เดี๋ยวนี้เขา
อยากได้ได้ถ่ายไปเสร็จแล้วก็ไปปริ้นเอาปริ้นเอาโอ้ยง่ายอีก
แล้วก็มือส่วนตัวกันเลย
เดี๋ยวนี้วัยรุ่นกลับมาฮิตถ่ายฟิล์มอีกแล้วครับ
มันก็บ้าๆบอๆงั้นแหละ
ไม่
ใครตกเฟรมไม่รู้ด้วยนะใครตกใครรู้มันนะ
เราพัฒนาแบบทั้งสวมแมสและไม่สวมแมสนะ
จอแมทก่อนแล้วกัน
สวมแมสก่อนนะ
ตอนนี้สวมแมสอยู่อ่ะ เอาสวมทุกคนไม่สวมแต่อาตมาใช้ได้
มันไม่เห็น
อาตมารอตลอดกาล
มองไม่เห็นแก้ว
เพราะคุณรอครึ่งหนึ่งใส่แมส
นั้นเป็นเด็กสมบูรณ์นะ
เหลือก็ใส่ไม่ได้
เด็กสมบูรณ์นะ
เด็กสมบูรณ์อย่างว่ามันเข้าวัดยากเด็กสมบูรณ์เนี่ย มันติดซีอิ๊วอ่ะ เด็กสมบูรณ์มันติดซีอิ๊วเด็กสมบูรณ์มันก็จะเข้าวัดง่ายอ่ะ
เป็นกันทุกคนเลยอ่ะ
ที่นี่ไปก่อนนะ
ทำไม่มี
น้องที่ไหนครับเดี๋ยวผมจะเอารถไปล้างซะหน่อยครับ
อย่าลืมแม่นาเด้อ
ไปเยี่ยมแม่ด้วย
เออดีแล้วดีแล้ว ได้ยินเสียงก็แหม่
เดี๋ยวใครเขายึดเรือนะไปนาน
นี่เดี๋ยวระวังกลับไปแล้วเข้าทางไม่ถูกแล้วเขาจะปรับสวยงามนะเด้อ
โอ้ไม่โอ้ยังไงต้องถูกอ่ะจะไปบ้านเขาถูกอยู่แล้ว
เออ เออนอน ลงทุนไปเยอะ
ดูดา ดูดา
สวัสดีค่ะ